ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของอีซูซุคิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับ เป็นวันพืชมงคลแม้ถ้าพี่ต่ายจำไม่ผิดเมื่อวานถามพี่ไก่นะเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันหยุด พี่ไก่ขนส่งหยุดทำไม เอ้ามันเป็นวันพืชมงคลเดี๋ยวพี่ต่าย ก็จะตรงกับวันจันทร์ที่ 10 พฤษภาคม พศ 2564 นั่นเอง ซึ่งเมื่อวานเป็นวันที่ 9 วันอาทิตย์พี่ต่ายมาโชว์รูมนะครับ จะมีปล่อย 3 คัน แต่ไม่คนอื่นน่ะเลื่อนมาวันนี้หมดเลยวันที่ 10 นะครับ จะมีของพี่เปิ้ลที่รับเมื่อวานนี้คนเดียวทีมงานออยพลาซาวันนี้ก็จะมีปล่อยพี่นัน พี่ต่ายเซลหนึ่งเซลเหมียวเฮ้ย4คันเลยวันนี้มีปล่อย 4 คันนะโอ้วันดีมากๆนะครับวันพืชมงคลอันที่จริงจะมีของน้องวีรพลภกาเกตนะครับ FC พี่ต่ายที่อยู่อำเภอบ้านกรวดจะรับเหมือนกันวันนี้ แต่ว่าน้องไม่ได้ลงมารับต้องส่งหนังสือรับมอบอำนาจมา ซึ่งหนังสือยังมาไม่ถึงก็เลยต้องเลื่อนออกไปก่อน แต่วันนี้พี่ต่ายมีปล่อยคันหนึ่งเป็นคันไหนก็ต้องบอกว่าถูกใจ FC หลาย ๆ ท่านที่รอดูอย่างแน่นอน ไปเราไปดูกันก่อนร้อนแต่เช้าเลย <laughs> ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับหล่อๆแบบนี้เลยที่พี่ต่ายจะทำการปล่อยในวันนี้ โดยรถคันนี้นะครับจะเป็นของ FC พี่ต่ายที่อยู่อำเภอโนนดินแดงนะเป็นของน้องข้าวโอ๊ตซึ่งจองแล้วก็คันนี้ก็จะประมาณสักมีนาไหมถ้าพี่ต่ายจำไม่ได้มีนาเมษาพฤษภารถก็มาพอดี โดยวันที่ไปรับจองเนี่ย เป็นวันเสาร์นะครับพี่ต่ายจำได้แต่เรานัดกันจริงๆนะคือวันจันทร์นะครับแล้วทีนี้น้องข้าวโอ๊ตบอกว่าเฮ้ยพี่ต่ายเลื่อนมาเป็นวันเสาร์ได้ไหมครับพี่พอดีผมอยากให้มาจองรถที่บ้านเราให้มันตรงกับวันเกิดผมอะเราก็ วันเสาร์มันเฮ้ยบ่ายก็มีออกบูธใช่ไหม แล้วโอ๊ยเคลียร์งานมันได้เดี๋ยวพี่ไปก่อนละกันให้ตรงกับวันเกิดลูกค้าพอไปรับจองกลับมาเสร็จกลับมาดู ทะเบียนบัตรประชาชนลูกค้าเฮ้ยมันไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับวันเกิดเลยนะวันนี้วันที่เราไปเนี่ย <laughs> คาดว่าลูกค้าน่าจะอยากได้รถเร็วๆ วันจันทร์ก็ไม่ได้เกี่ยวกับวันเกิดอีกนะ <laughs> คนละวันกันเลย โอเคคันนี้นะครับที่ของน้องข้าวโอ๊ตเลือกใช้นะก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 เกรด Z นั่นเองราคาเงินสดนะจะอยู่ที่ 889,000 บาทจะมีให้เลือกทั้งหมดอยู่ 5 สีด้วยกันก็คือจะเป็นสีขาวมุกคันนี้นะครับ 889,000 บาทนอกนั้นก็จะเป็นดำบรอนเงินเทาส้มราคาจะอยู่ที่ 882,000 บาทนั่นเองเจ้าตัวเกรด Z คันนี้นะครับก็ต้องถือว่าเฮ้ยเขาเป็นระดับท็อปที่ขายดีมากๆนะครับแล้วก็เรื่องราคาไม่แพงด้วย ทำไมถึงไม่แพงเดี๋ยวเราไปดูกันว่า เฮ้ย 889,000 บาทได้อะไรมาจากเจ้าคันนี้กันบ้าง มาดูในเรื่องของความหรูหรากันก่อน ก็ไฟหน้าที่มาในชุดนี้นะครับจะเป็นไฟหน้าแบบ LED นะ แล้วก็เป็นเขาเรียกว่ามีเลนส์โปรเจคเตอร์มาให้ด้วยส่องเป็นเส้นตรงนะครับ การที่เราใช้เลนส์โปรเจคเตอร์ไม่กวนสายตาคนอื่นนั่นเอง ไฟ daylight มีมาให้ แล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวไฟเลี้ยว จะเป็นสีเหลืองอำพันจะอยู่ด้านล่างคู่กับไฟตัดหมอกนั่นเอง ไฟตัดหมอกนะครับก็จะเป็นหลอด LED เช่นเดียวกัน การที่เราใช้ไฟตัดหมอกนะครับก็ต้องดูสภาวะแวดล้อมเลยนะว่าเฮ้ยมันมีหมอกลงจัดฝนมันตกหนักไหมอะไรอย่างเงี้ย เปิดมันก็สวยมันก็ดูหรูดีหรอก แต่ว่ามันจะไปรบกวนสายตาคนอื่นเขา กระจังหน้านะครับก็จะเป็นกระจังหน้า 2 ชั้นแบบโครเมียมนั่นเอง แล้วเขาจะมีหน้า ตะแกรงอย่างเงี้ยเนี่ย ตาติดอยู่นั่นแหละ <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีโลโก้ Isuzu สีโครเมียมนะครับ สีที่ รถคันนี้มาก็จะเป็นสีขาวมุกนั่นเอง นี่ก็ต้องบอกว่าโอ้โห พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับ FC สีขาวมุกในคลิปนี้ อ่ะทีนี้ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะ ระบบความปลอดภัยเขามีอะไรกันบ้าง ก็ต้องบอกว่าเฮ้ย สมแหละที่เขาเป็นตัว Z เพราะว่ามันมีความหรูหรามากๆ แล้วก็ระบบความปลอดภัยมาครบมากๆนั่นเอง ระบบความปลอดภัยที่ให้มาก็ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับ ระบบช่วยออกตัวในทางลื่น ออกตัวในทางลาดชัน ลงทางลาดชัน ถุงลมนิรภัยคู่หน้า แล้วก็ระบบเบรก ABS นั่นเอง โอ้โห ก็ต้องบอกว่า โอ้โห มันครบจริงๆแล้ว ระบบแต่ละตัวนะก็มีแต่เฮ้ยมันมีความจำเป็นทั้งนั้นเลย แล้วก็เดิมๆจากโรงงานด้านข้างนะครับ เจ้าตัว เกรด Z คันนี้เขาจะมาพร้อมกับแม็กขนาด 18 นิ้ว แต่อันนี้ก็มาขนาด 18 นิ้วเหมือนกันนะ แต่ว่าจะเป็นแม็ก TE หยอดแดงนะครับ มีการเขาเรียกว่า request มาด้วยนะว่าขอนะครับ เป็นแบบยิงเลเซอร์นะ เจ้าตัวหนังสือมันอะซึ่งมันจะมีสติกเกอร์กับเลเซอร์ใช่ไหมของพี่ต่ายก็จะมีแต่แบบนี้แหละ ตัวสติกเกอร์ไม่มีนะครับ โดยเบอร์ยางที่ใช้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพาไปดูนะ แต่บอกได้เลยว่าเจ้าเกรด Z คันนี้นะครับ ออกไปเนี่ยไม่มีทรงเดิมแน่นอน อย่างน้อยต้องมีจัดทรงแหละ เพราะว่ายางมารอละยางมารอละเหลือจัดทรง บันไดข้างนะครับมีมาให้นี่ มือจับประตูก็เป็นโครเมียมพี่ต่ายติดจานรองมือเปิดไปให้นี่ เราไปดูใกล้ๆกันนะครับ โดยเจ้าคันนี้นะครับก็จะเปลี่ยนเป็น TE หยอดแดงนะ แล้วก็ขนาด 18 นิ้ว โดยเบอร์ยางที่ใช้ก็จะเป็น 255 55 18 นั่นเอง ยางจะเป็นเจ้าตัวยางดีเซนตินะครับกอซิล่ามันชื่อดีเซนติกอซิล่าไหมยี่ห้อดีเซนติ เนี่ย ก็เป็นยางอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับที่ใช้ดีมากๆ เนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นชื่อรุ่นของยางมันเจ้ากอซิล่ากอซิล่าชื่อน่ารักดี <laughs> นะครับก็ปิดดุมล้อนะครับน็อตล้อสีม่วงอันนี้มีแถมให้เรียบร้อยก็เรียกว่ากันส่งกันสั่นนี่มีติดให้เรียบร้อยลูกค้าเอาไปใช้ได้เลย อันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูรายยางเขาเผื่อใครจะ ก็เรียกว่าไงจะไปใส่เงี้ยว่าลายยางมันสวยไหมอะไรเงี้ยนี่ ก็จะเป็นแบบนี้ สัญลักษณ์ของเจ้าตัว Highlander นะครับก็จะเป็น สีโครเมียมแล้วก็โอ้มันร้อนนะมันพูดอะไรไม่ถูก <laughs> เช็ดรถแต่เช้าแล้วก็กระจกมองข้างก็ตัวนี้เป็นพับด้วยไฟฟ้านะแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของเจ้าตัวไฟเลี้ยวของ LED นะครับไม่ใช่สัญลักษณ์เดียวมันเป็นไฟเลี้ยวแบบ LED ให้นั่นเอง ใบปัดน้ำฝนตัวนี้จะเป็นแบบ built-in นะอันนี้เวลาที่เราจะยกเขาจะมีวิธีการยกต่างหากติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับด้านหน้าก็จะเป็น60ด้านข้างก็จะเป็น80นั่นเอง มี FC ถามว่าพี่ต่ายขอถามนะครับว่าการที่เราจะต้องเป็นเซลล์ขายรถนะครับเราต้องเก่งภาษาไหมภาษาอะไรอะ ภาษาไทยขอแค่คุยกับลูกค้ายังไงก็ได้ให้ลูกค้ารู้เรื่องเรากับลูกค้าคุยกันนะครับคุยให้รู้เรื่องไม่จำเป็นต้องเก่งมากลูกค้าอยากได้รุ่นนี้เรารู้ว่าเขาอยากได้รุ่นนี้ ลูกค้าบอกมาเฮ้ยเจ้ารุ่นนี้เราก็เข้าใจตรงกันนะอะไรเงี้ยคือสรุปแล้วไม่ต้องเก่งมากคุยกับลูกค้าให้รู้เรื่องก็พอ ให้รู้ความต้องการของเขา ก็ขายได้ละครับแล้วก็บริการให้มันดีนะไม่ใช่คุยรู้เรื่องแล้วไปนั่นลูกค้าอีกนะแล้วก็ถ้าได้ภาษาอังกฤษมาดีครับดีมากๆพี่ต่ายไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับแทบจะไม่รู้เรื่องเลยก็ว่าได้แต่นะครับมันก็ไม่มีอะไรเกินความสามารถของเราหรอกถ้าได้มาเจอลูกค้าต่างชาติอะไรเงี้ยมันก็ดีตรงที่ว่าเราได้ขายเพิ่มกลุ่มลูกค้าเราจะเพิ่มเพราะว่าตอนนี้ต่างชาติเขามาอยู่บ้านเราเยอะสรุปแล้วไม่ต้องเก่งภาษาขอแค่สื่อสารให้ลูกค้ารู้เรื่องก็พอ จบ แล้วก็สติกเกอร์ของ หัวล้านนะครับสติกเกอร์มหามงคลมีแล้วจนมีแล้วไม่รวย เฮ้ย <laughs> ปิดสติกเกอร์มหามงคลนะครับมีแล้วไม่จนมีแล้วรวยโอ้ยบ้าเอ้ย <laughs> ไอแบบนั้นใครจะอยากได้วะมีแล้วไม่จนมีแล้วรวยนะครับนี่ทีนี้เรามาดู ไฟท้ายกันบ้างไฟท้ายของเขาก็จะหล่อแบบนี้เลยเป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับนี่แล้วก็กันชนท้ายนี่เป็นกันชนท้ายแบบ built-in นะออกแบบให้เข้ากับตัวรถเลยสวยมากๆนี่เดี๋ยวไปต่ายให้ดูเต็มๆนะครับ นี่ ก็จะเป็นนี้นี่ก็เวลาที่เราเปิดไฟนะครับมันก็จะติดคู่กันเนี่ยตรงนี้ตรงนี้แต่เวลาเบรกนะครับไฟด้านบนไฟเลี้ยวก็จะเป็นหลอดไฮโดรเจนปกตินี่แหละมาพร้อมกับเจ้าตัวกล้องมองหลังที่ซ่อนอยู่ตรงที่เปิดฝาท้ายเห็นไหมครับโอ้เป็นแบบ built-in เลยนะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่3ก็มีมาให้ โอ้สวยมากๆอันนี้ติดตั้งกระบะ liner พร้อมใช้งาน บางคันนะครับที่ยังไม่เห็นติดตั้งอันนั้นรถยังไม่ได้แต่งนะ ถ้าแต่งแล้วก็จะต้องเป็นแบบนี้บางคนบอกเฮ้ยมันสวยอยู่นะแต่ว่าไม่ได้ติดกระบะ liner มันไม่จบไหมอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ขอบคุณนะครับทุกคำติชมFC ไม่ใช่ FC เดี๋ยวบางคอมเมนต์น่ารักมากคือติก็จริงแต่ว่าเขาก็บอกด้วยว่าเอ้ยมันดีทุกอย่างแต่มันตรงเนี้ยที่ผมไม่ชอบเนี่ยนี่ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะเอ้ยขอบคุณมากๆนะครับเพราะว่ามันเหมือนกับ มันเป็นความรู้สึกเขาเนี่ยเขาไม่ได้เด่มแนวไม่ได้อะไรแต่ว่าเขาชอบทุกอย่างแต่เขาไม่ชอบตรงนี้อะไรเงี้ยก็เขาพูดตรงๆ ครับแล้วก็ขอบคุณ FC หลายๆท่านนะครับที่ อาจจะเป็น FC หรือไม่จะผ่านเข้ามานะครับก็บางครั้งที่ไอ้อันไหนที่เราไม่รู้แต่ว่าเขามาตอบแทนให้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับอันไหนที่พี่ต่ายยังไม่ได้ตอบหรือพี่ต่ายอาจจะไม่รู้ก็มาตอบแทนได้ไม่เป็นไรเราไม่ว่ากันอ่ะทีนี้ว่าทำไมคลิปนี้มันยาวจังวะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันไปทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะพามาดูภายในกันบ้างที่พี่ต่ายได้ทำความสะอาดแบบเรียบร้อยไปแล้วนะครับก็น้องข้าวโอ๊ตมาก็พร้อมรับเลยแล้วกันทีนี้เราไปดูกันบ้างก็อย่างที่เราท่านๆทราบดีนะครับว่า ทับทราบ <laughs> เราท่านๆทราบดีนะครับว่าเฮ้ยแล้วเจ้าตัวภายในของตัวเกรด Z เนี่ยมันหรูหราอยู่แล้วนะครับทีนี้เราก็มาดูการตอกย้ำความหรูหราอีกหนึ่งรอบ แผงข้างประตูมีการบุนุ่มมาให้นะครับอันนี้พี่ต่ายก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเบาะนั่งก็จะเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้บริเวณเบาะนั่งตอนที่2นะครับก็ต้องบอกว่าออกแบบให้กว้างมากๆทำให้ผู้โดยสารนั่งแล้วรู้สึกสบายตลอดการเดินทางไม่อึดอัดนั่นเองแล้วก็ยางปูพื้นอันนี้เป็นแบบชุดเข้ารูปมีมาให้อันนั้นปูไม่สนิทนิดนึงเดี๋ยวไปกดให้มันลง นะครับ ลงแล้วไหนๆก็เห็นแล้วครับแล้วก็เจ้าตัวเกรด Z นะครับเขาก็จะมีแอร์พร้อมกับ USB ให้ผู้โดยสารที่อยู่ตอน2เลยนะเพราะฉะนั้นไม่ร้อนตอน3เป็นกระบะบรรทุกนะ เดี๋ยวบอกว่าเฮ้ยพี่ต่ายมีตอน2และตอน3ไหนตอน3เป็นตอนนี้นี่เป็นกระบะบรรทุกนี่ตรงนี้ครับแล้วทีนี้เราไปดูภายในห้องโดยสารด้านหน้ากันบ้างโอ้อันนี้ก็มีการบุนุ่มมาให้นะครับนี่แล้วก็สวิตช์ กระจกไฟฟ้าออกแบบมาให้หรูหราน่าใช้มากๆทีนี้ก็เรามาดูโอ้โหนะครับเบาะนั่งเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้คู่หน้านะครับที่สำคัญฝั่งคนขับเนี่ยปรับระดับสูงต่ำได้อีกนะนี่โอ้โหสุดยอดออกแบบให้ กระชับกับสรีระของผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารเป็นอย่างมากนั่นเองนี่ สุดยอดครับทีนี้เรามาดูกันในบริเวณคอนโซลหน้ากันบ้างก็จะเป็นแบบนี้เลยโอ้โหมาพร้อมกับเครื่องเล่นนะขนาด7นิ้วไม่ใช่เครื่องเล่นหน้าจอขนาด7นิ้วมาพร้อมกล้องมองหลังแอร์ออกแบบให้มีความหรูหราใช้งานง่ายเกียร์นะครับเป็นเกียร์ธรรมดา6 สปีดก็ต้องบอกว่าเฮ้ยใครที่ชอบอารมณ์สปอร์ตพลาดไม่ได้นะเจ้าตัวเกียร์ตัวนี้ พวงมาลัยนะครับก็จะเป็นแบบ multifunction อันนี้หุ้มด้วยหนังนะเป็นพวงมาลัย3ก้านออกแบบให้มีความกระชับมากๆสามารถควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้แล้วก็ใช้งานฟังก์ชัน Cruise Control ได้ก็จะเป็นตัวนี้นี่เปิดใช้งานตัวนี้นะเดี๋ยวพี่ต่ายจะมาสอนละกันโอ้โหสุดยอดครับภายในห้องโดยสารหรูหราสมกับเป็นตัว Z จริงๆทีนี้เราไปดูเจ้าตัวเครื่องยนต์กันบ้างเครื่องยนต์นะครับที่มาในตัวเกรด Z ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 1.9 ในเจเนอเรชันที่ 2 แล้วเป็นเครื่องยนต์ขนาด 1,900 ซีซีมาพร้อมกับเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นการที่เขาจะ เรียกพละกำลัง 150 แรงม้าของเขาออกมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับกดปุ๊บมาปั๊บเลยทีเดียวแล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรที่รอบเครื่องยนต์ตั้งแต่ 1,800 รอบถึง 2,600 รอบนั่นเอง การรับประกันเครื่องยนต์นะครับ ก็จะรับประกันอยู่ที่ 100,000 กิโลเมตรหรือ 3 ปี อย่าลืมเอารถเข้าเช็คที่ศูนย์ใกล้บ้านนะครับ 6 เดือนหรือ 10,000 กิโล โอ้ก็ต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับ รถน้องข้าวโอ๊ต โอ้ โอเค เดี๋ยวตอนนี้พี่ต่ายจะเป็นเวรเช็ดรถไอ้ทำไมต้องเป็นเวรทุกวัน วันเสาร์จะมันผิดมันเป็นเวรคนอื่นเราไปดูว่าเป็นเวรเรา โอ้ยเช็ดฟรีเลย <laughs> เพื่อนหัวเราะเลยอ่ะโอเค ตอนนี้ร้อนมากๆ ถ้าไม่ร้อนเดี๋ยวจะให้ดูอ่ะนี่ <laughs> ร้อนจริงๆนะครับ ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย